สวัสดีค่ะ สถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซอยมุมป้อมเมืองนครศรีธรรมราช เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบ อาทิตย์ที่แล้วระดับน้ำสูงเกือบถึงคอ แต่ในวันนี้ค่ะ ระดับน้ำลดลงจนเกือบจะแห้งสนิท คุณผกามาศ มากพงษ์ Gen Z Reporter จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ลงพื้นที่เพื่อพูดคุยกับคนในชุมชนถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ก็แนนตามมาดูที่ซอยมุมป้อมนะคะ ก็หลังจากที่ปริมาณน้ำที่ขึ้นสูง แล้วก็วันนี้นะคะน้ำได้ลดลงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตามพื้นที่ตามซอยนะคะ ว่าน้ำเนี่ยลดแล้วชาวบ้านอยู่ยังไงกันค่ะ
เป็นครั้งแรกในรอบหลายวันที่ซอยมุมป้อมในเมืองนครศรีธรรมราช ระดับน้ำลดลงเกือบแห้งสนิท หลังจากที่เคยท่วมสูงจนคนในซอยต้องตกใจ
ที่น้ำท่วม
โอเคดิ
อืม
เห็นนี้ครับ
ค่ะ
ครับนี่ผมซ่อมรถนี่นี่ซ่อมให้คุณจุนจุนไปเอาไม่ใช่เพลง นี่เพิ่งเพิ่งลางไอ้กว่านี่รถที่
ค่ะ
ผมซ่อมรถที่รถยนต์ทำไม่เป็นเอารับรับมาเลยปั่นพื้นละ
อืม แล้วเหล็กน้ำเนี่ยค่ะเหล็กปีมันปีก่อนๆที่ท่วม
ก่อนก่อนเนี่ยโอ้ยแค่นี้เนี่ยบอกมาตอนนี้ คนร้องนี่คนร้อง
อืม ค่ะ
ผมเพิ่งมาอยู่ผมอยู่พานามิแต่แรก
ค่ะ
แต่แกพานามิกันผมก็ซ่อมรถตั้งลุงลื่น
อืม
ปั่นนอน
ค่ะ
คุณตาคนนี้เป็นช่างซ่อมจักรยาน ในวันที่น้ำท่วมเขารีบเก็บของขึ้นไว้ชั้นสองของบ้าน
ค่ะ
เลยไม่ได้รับความเสียหายมากนัก
แปดเลยผม
ส่วนนี่คือคุณไพโรจน์ พัวเนีย เจ้าของร้านซักรีด ถึงแม้จะเก็บของไว้ชั้นสองของบ้านแล้ว แต่ก็ยังมีสิ่งของส่วนหนึ่งชำรุดเสียหาย รวมถึงเสื้อผ้าของลูกค้าที่ส่งซักรีดไว้ก่อนหน้านี้
ครับนี่ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็กำลังตากของตากอะไรเปิดให้ลมมันผ่านไปผ่านมาให้มันแห้งได้เร็วงั้นนะจะได้ทำงานอีกเพราะงานก็ ติดอยู่เยอะ เป็นเสื้อผ้าอะไรเนี่ยมันอยู่ข้างบน ลูกค้าเขาก็มาถามอยู่เรื่อยผมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะทำแต่ว่าไม่แน่ยังได้ทำไหมเพราะว่าในของยังเกะกะกันอยู่เยอะ
ชาวบ้านในซอยมุมป้อม ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย ด้วยความเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ จึงทำให้ระดับน้ำสูงกว่าพื้นที่อื่นๆในตัวเมืองนครศรีธรรมราช แม้จะได้รับความเสียหายอยู่พอสมควร แต่ทรัพย์สินสิ่งของที่นำมาทำมาหากิน ยังคงเหลืออยู่ เพราะพวกเขาเก็บของแทบจะทันทีที่รู้สึกถึงความผิดปกติของระดับน้ำ ผกามาศ มากพงษ์ นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รายงาน
ในวันนี้หลาย ๆ พื้นที่ระดับน้ำลดลงจนเกือบเข้าสู่สภาวะปกติ ขั้นตอนสำคัญหลังจากนี้ค่ะ ก็คือการฟื้นฟูสภาพความเสียหายของพื้นที่ และฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนในชุมชน ให้กลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติในเร็ววัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ